แต่ไม่ต้องไปปักลงคุณไม่ได้ดูโน่
โดดเขียดตะปาดเลยไง
กับส้มตำก็แซ่บเลย
จับปลาต่อ
ไม่ได้ปักลงพื้นแต่ว่ามันจะโดนโคลนไหมพ่อ ไม่จะโดนโคลนนะ
จุกก็เลยเนี่ย จุก
มันจะโดนโคลน
เอาหนักแล้วเสียเจ้าเลย
ไป ไปก่อนเด้อพ่อไปก่อนเด้อเร็ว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 
ไม่ไป
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ลูกวันหลังค่อยมาใหม่เดี๋ยวตาพามา
เร็วเร็วโดดแล้วก็ไป
เดี๋ยวตาอยู่พามาใหม่
หนึ่ง
วันหลังมาใหม่
หนึ่ง สองเอายังเอายัง
สาม
พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
ขอรอบนึงขอรอบนึง
คอยรอบอีกแล้ว ซัดไปไกลๆหน่อยดิไปนู่น นี่มันแรกเลย
อ่ะเร็ว
กระสู้ก่อนเร็ว
เอาโซ่ เอาหนึ่ง สอง
เห็นไหม
สาม เฮ้ย ไกลยังน่ากลัวอยู่นะ
โค้งเน้น
ไปเร็ว
ปักลงพื้นเลยเข้าให้หมด
โค้งเน้นเน้น